เช้าๆ เนาะพี่น้อง ก็สบายดี สบายดี แล้วก็สวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกันมาพ้อกันคือเก่าอีกแล้วเนาะพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆ อยู่ท่งไฮ่ท่งนา พาออกไฮ่ออกนาเนาะ พามาเลาะเบิ่งท่งไฮ่ท่งนาเบิ่งเนี่ย ฟังเสียงธรรมชาตินกฮ้องยามเช้าๆ เนาะ ตอนนี้เฮาก็ยัง ถ้าได้ฮอดเถียงพู้นแหละ เฮาก็สิย่างเลาะขึ้นไปพู้นแหละ ออกมานาแต่เช้าๆ เนาะพี่น้อง หน้าตาก็ยังบ่ได้เฮ็ดใดเลยเนาะ เฮาสิไปปล่อยงัวออกไปหากินหญ้าเนาะ แล้วก็สิไปหาเกือหมูเกือไก่อยู่เถียงนาพู้นแหละ เพราะว่าช่วงนี้เข้าสู่ช่วงหน้าแล้งแล้วก็งัวก็ง่ายเนาะ เพราะว่าบ่จำเป็นต้องว่าไปเลี้ยงคือเมื่อก่อน ยามมื้อเช้าออกมาแบบสิก็เบิ่งเลย หมอกค่ะ ยังเป็นควันอยู่เนาะพี่น้อง แบบว่า ยังเป็นน้ำหมอกสุ่มทั่วทีปอยู่เนาะ เฮาก็ออกมาเช้าเติบเลย ฟังเสียงนกฮ้องเจ้าแจ้เจ้าแจ้แถวอันกกไม้นี่แหละ แถว เลาะขึ้นไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง ไปปล่อยงัวอันเกือหมูนำกันแหละอยู่เทิงเถียงพู้น จู้พี่น้อง บรรยากาศกำลังดีเบิ่งแน่ ดางแมงมุมกลางอยู่แถวอันไฮ่นานี่ น้ำหมอกก็ซุ่มๆ เนาะ มัน เพราะว่าเฮามาแต่เช้าๆ เนาะพี่น้อง อู้ ผักขี้แยงก็มี นี่เป็นพุ่มงามๆ ไปพู้นแหละ เลาะขึ้นไปพู้นแหละเนาะพี่น้อง ผู้งัวเนาะ ผูกงัวหาออกหากินหญ้าแต่เช้าๆ เพราะว่าช่วงนี้คนปล่อยเบิดแหละ ก็ง่ายเนาะ เฮาก็สิขึ้นไปปล่อยงัวอีกทีพู้นแหละ อยู่สวนพู้น เลาะเบิ่งเนาะพี่น้อง ว่าเช้าแต่ก็แดดแต่เช้าเลยเนาะพี่น้อง มึงนะพู้น เริ่มมีแดดส่องมาแล้ว ไวเลย บรรยากาศก็พอต้องว่าดี แต่ตอนนี้ก็เริ่มแดดมาแล้วเนาะ เสียงนกก็ฮ้องอยู่ในห้วย เจ้าแจ้เจ้าแจ้จ้ะ เบิ่งฝูงงัวพู้น เลาะไปเบิ่งฝูงงัวนำกันเนาะพี่น้อง นกก็บินไปเนาะพี่น้อง ฝูงงัวก็ออกหากินหญ้า บรรยากาศยามเช้าๆ หาออกเลาะกินหญ้า บักหลายๆ โตหนึ่งเนาะพี่น้อง นกก็ได้ผู้บินอยู่ ป้าโต ช่วงนี้คนปล่อยหมดแหละ งัวอยู่ไกลๆ พู้น มันแดดเนาะพู้น ป้าโต งัวก็ไปแต่เช้าเติบ งัวเฮาก็จักว่ายังออกแต่คอกเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันเนาะ เจ้าก็ลักออกหมดแล้วบ่จัก พามาเลาะมาชมเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้อง หลังจากที่เกี่ยวข้าวเกี่ยวปลาแล้ว เอ้ย คนก็เงียบเนาะ ห่างหายไป มีแต่งัวมีแต่ควายแหละบัดนี้ เขาปล่อยเบิดละ คือว่าย่างเช้าๆ นี่เนาะ เพิ่นก็ปล่อย เพิ่นบ่ได้ขังเลยเนาะ ช่วงนี้แหละ ส่วนตัวงัวเฮาก็อยู่ทางพู้นเนาะพี่น้อง เพิ่นยังออกแต่คอกแนมไป แดดอะไรถือว่ามาแต่เช้าแต่ก็แดดเนาะพี่น้อง อุ้ย แนมไปก็มีแต่ท่งไฮ่ท่งนากับตอเฟืองที่สับลาบอยู่ แต่งัวเนาะ หาออกหาเลาะกินหญ้าแต่เช้าๆ ພຸ້ນແຫຼະ แต่เช้าๆ เซียวๆ วันนี้เฮาก็สิมาปล่อยงัวออกไปหากินหญ้าเนาะพี่น้อง เพิ่นก็อยากไป พากันยืนหัวซ่องอยู่ แนมหน้าผู้เจ้าเฮ็ดจังม่องอยู่เนาะพี่น้อง เพิ่นก็จะออกไปหากินหญ้ากินคา แล้วหมูออกไปแซวๆ เพิ่นว่า เปิดประตูกันเลย ไปกันเลย หาเลาะกินหญ้าเนาะ หากินหญ้ากินคาเลย อ่ะ บ่ไปบ่ คือพากันชนกันเฉยอยู่ เฮ้ย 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 ไป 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 แดดเลย เคินแฮง พากันไปหากินหญ้าไปเลยเนาะพี่น้อง ก็สิเป็นงัวเนาะ มีแต่งัวทางหน้า ด้านหน้าก็สิเป็นงัวเขา แล้วก็สิมีควายอีกพู้นด้านหน้าแนมไป มันอาจสิบ่เห็นเนาะ มาด้านนี้ก็สิมีแต่งัวพู้น มันแดดเนาะ เฮาอาจสิแนมก็บ่เห็น ไกลๆ แท้นะ ก็สิมีควายอีกทางด้านนะ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ช่วงหน้าแล้งแล้วก็ ไผก็ปล่อยเนาะ น้ำหมอกยามมื้อเช้าก็ผู้แห้งๆ อยู่ได้ เฮาก็สิพู้นแหละ ขึ้นทางเถียงเฮาพู้นแหละ เฮาก็สิมาอันเกือหมูของเฮาเนาะ โอ้ย กินอยู่ตารางเถียงเลยเนาะ อ่ะ หมูตัวเดียวเนาะพี่น้อง สิเกือบ่หลาย แต่ก็บ่ได้ปล่อยเพิ่นเนาะ เฮาก็ผูกไว้ในตาราง เกือหมูแล้ว ไก่ก็ มันไปหากินเบิดแล้วเนาะ ไก่ก็บ่หลายดอก สามสี่ห้าโตนี่แหละ มันไปหากินจะเบิดแล้ว ยังเหลือส่ำนี้ แซ่บบ่อุด ใส่น้ำหลายๆ สงสัยน้ำมันหลายเกิน มันเลยดูด หำซื้อเกลือหมูก็แพงแพงเนาะพี่น้อง อยู่ทางพี้ เป๋าหนึ่งตั้ง 60-70 พันพู้น ถือว่าแพงเนาะพี่น้อง หมูเฮาก็ได้ สีดำตัวเดียวบ่มีคู่เนาะ เพราะว่าถ้าเลี้ยงสองโตมันก็สิเปลืองหำ ก็บ่มีเงินซื้อเนาะ เพราะว่าค่าหำค่าอีหยังก็แพง ก็บ่มีหยังหลายเนาะ มาเลาะเบิ่งท่งไฮ่ท่งนาเฮา เกี่ยวหมูน้อยเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะบัดนี้